สวัสดีชาวสัมภเวศินทุกคนครับ ผมเนสสัมภเวศินฝนตกอีกแล้วนะครับ แต่ตกในคลิปนะ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยจะเป็นหน้าร้อนย่างเข้าหน้าฝนก็ตาม แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่หูฟัง แล้วก็เปิดรับบรรยากาศฟังเสียงที่ผมได้ปรุงแต่งเข้าไป และฟังเรื่องสยองขวัญไปพร้อมๆกับทุกคนนะ เรื่องราวในวันนี้ที่เนสได้หยิบมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิฟต์อีกแล้วครับ ทุกคนคงเคยขึ้นลิฟต์กันใช่ไหมครับ ผมขอตั้งคำถามนี้กับผู้ฟังทุกคนก่อนว่า พอได้ยินคำถามนี้แล้วเนี่ย ลองตอบในใจดูนะครับ ว่าในใจเราจะตอบว่าอะไร ในขณะที่เรากำลังขึ้นลิฟต์ครับ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคืออะไรครับ ลิฟต์ค้างใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์การลิฟต์ค้างของคุณเลิฟมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งจากคุณเลิฟครับ เรื่องราวนี้เนี่ยคุณเลิฟเล่าว่า ในช่วงสมัยที่เขาเป็นนักศึกษาปีที่3นะครับทางมหาลัยของคุณเลิฟเนี่ยได้บังคับให้นักศึกษาเนี่ยหาที่ฝึกงาน เพราะว่าจะต้องนำใบรับรองของสถานที่ฝึกงานนั้นนะมาส่งให้กับทางมหาลัย ไม่งั้นก็จะเรียนไม่จบนะ ทางคุณเลิฟเนี่ยก็ได้เสนอกับบริษัทแห่งหนึ่งไปครับว่าต้องการที่จะมาฝึกงานกับที่บริษัทแห่งนี้ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ใกล้บ้านด้วยแล้วก็เดินทางค่อนข้างสะดวก อีกทั้งก็ยังมีรุ่นพี่หลายๆคนที่มาฝึกที่นี่แล้วก็จบไปได้งานทำเลยก็มี ซึ่งบริษัทแห่งนี้ครับอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยครับ อยู่บนชั้นที่ 21 คือค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง พวกงานสถาปัตย์งานสถาปนิกอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าการตกแต่งภายใน interior อะไรประมาณนี้ แต่ตอนที่คุณเลิฟไปฝึกนั้นนะครับ ตึกนี้เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เป็นตึกที่สร้างขึ้นมาใหม่เลย เลยทำให้บางส่วนของชั้นนะครับ เห็นท่อแอร์บ้าง หรือว่าเห็นสิ่งปลูกสร้างภายในอาคารบ้างที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่เขาเนี่ยก็กั้นโซนไว้นะครับ ไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปยุ่งในบริเวณที่ก่อสร้าง ส่วนชั้นที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะก็เปิดให้ใช้งานได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าบางชั้นเนี่ยยังถูกปิดอยู่ไม่ให้ขึ้นไปครับ เมื่อเดินเข้ามาในตึกครับ ทุกคนอาจจะพบเคยเห็นภาพที่เป็นล็อบบี้นะ ที่เราจะต้องแลกการ์ดเพื่อขึ้นตึกนั้นใช่ไหม พอผ่านส่วนของล็อบบี้ตรงนั้นไปครับ ส่วนของเคาน์เตอร์พนักงาน เราก็จะเจอกับลิฟต์มากมายเลย เพื่อที่จะขึ้นไปชั้นบนของสำนักงานต่างๆ ลิฟต์ของบริษัทที่คุณเลิฟไปฝึกงานนั้นนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 6 ตัวด้วยกัน พอเรามองเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นลิฟต์อยู่ทางซ้ายเนี่ย3ตัว และทางขวาอีก3ตัว และสิ่งที่คุณเลิฟจะเล่าต่อไปเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นกับลิฟต์ตัวที่ 6 ตัวสุดท้ายทางขวามือครับ ซึ่งลิฟต์เจ้าปัญหาตัวนี้ครับ มักจะมีปัญหาในวันศุกร์ เลยมีป้ายหน้าลิฟต์เนี่ยบอกว่าห้ามใช้งานลิฟต์นี้เนี่ยในวันศุกร์ ค่อนข้างแปลกทีเดียวเลยนะครับ การเสียหรือว่าการมีปัญหามักจะเลือกวันด้วยเหรอ อันนี้ก็เป็นคำถามนะ จากที่พนักงานในตึกนั้นเนี่ยเขาเล่าๆกันมานะครับว่า บางทีขึ้นลิฟต์ในวันศุกร์ครับ ไฟในลิฟต์เนี่ยจะชอบติดติดดับดับเอง หรือไม่ก็จอดไม่ตรงชั้นบ้าง ค้างกลางทางบ้างก็มี จนต้องใช้โทรศัพท์ในลิฟต์โทรเรียกลุงรปภมาช่วยบ้าง เพราะว่าในลิฟต์เนี่ยจะมีโทรศัพท์ emergency ครับ โทรหาลุงรปภเลย เพราะว่าสัญญาณมันจะ direct ตรงไปที่ลุงรปภเลย มีอยู่วันหนึ่งครับ เป็นวันที่เงินเดือนออกพอดี พี่ๆที่ทำงานของคุณเลิฟอะครับเขาก็วางแผนกันว่าจะไปกินร้านอาหารใกล้ๆตึกนี่แหละ พอเลิกงานเสร็จก็พากันเก็บข้าวเก็บของ มีแต่คุณเลิฟเท่านั้นครับที่ยังทำงานไม่เสร็จต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จ กว่าคุณเลิฟจะเสร็จนะครับ พวกพี่ๆเขาก็เก็บของกันหมดแล้วกำลังจะเดินไปที่ลิฟต์กัน คุณเลิฟก็รีบวิ่งตามพี่ๆมาเลยครับ แล้วเขาก็ไปกดลิฟต์ ทีนี้ลิฟต์ก็เปิดครับ คุณเลิฟก็รีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์ก่อนใครเลยเพราะว่ารีบกลัวพวกพี่ๆรออะไรประมาณนี้ครับ พอหันหลังกลับมาครับ กลับเห็นว่าไม่มีพวกพี่ๆคนใดเลยครับ ที่ตามเขาเข้าไปในลิฟต์ตัวนั้น แถมพวกพี่ๆที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็ยังกวักมือเรียกให้เขาออกไปด้วย แต่ว่าไม่ได้พูดอะไรครับ เหมือนแบบกระซิบบอกเฮ้ยออกมาออกมาอะไรประมาณนั้น พลางนึกขึ้นได้ว่าตายละ นี่คือลิฟต์ตัวที่ 6 นี่หว่า ถึงจังหวะนั้นก็ไม่ทันแล้วครับ ประตูลิฟต์ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อย คุณเลิฟก็รีบกดปุ่มเปิดของลิฟต์รัวๆเลยครับ แต่ก็เปิดไม่ทันแล้ว ก็ได้แต่ทำใจครับ แล้วก็กดปุ่มลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่ง และก็ภาวนาว่าขอให้ลงไปถึงชั้นหนึ่งโดยที่ไม่ต้องแวะชั้นอะไรเลยละกัน เสียงลิฟต์ high speed เริ่มทำงานครับ ตัวเลขดิจิตอลสีแดงเหนือหัวเนี่ยได้ run ตัวเลขถอยหลังเพื่อลงไปที่ชั้นหนึ่งอย่างต่อเนื่องครับ ชั้นที่ 20 19 18 17 16 แล้วจู่ๆเนี่ยความเร็วของลิฟต์ก็เริ่มช้าลงครับ และมีเสียงจากในลิฟต์เนี่ยพูดขึ้นมาว่า
15 floor.
คุณเลิฟก็ตกใจเล็กน้อยครับ แต่ก็คิดว่าคงมีพนักงานในชั้นนี้แหละมั้งที่แบบกดเรียกลิฟต์ลงไปเที่ยวเดียวกับเรา เมื่อลิฟต์จอดที่ชั้น 15 ครับ และประตูลิฟต์เปิดออก สิ่งที่คุณเลิฟเห็นเนี่ยก็คือ ชั้นที่ยังสร้างไม่เสร็จครับ แสงจากในลิฟต์ที่คุณเลิฟยืนอยู่ครับ สาดส่องเข้าไปในชั้นนั้นได้ไม่ไกลมากเท่าไหร่ เห็นได้ประมาณ 3-5 เมตรแบบลางๆครับ หน้าต่างของชั้นนั้นเนี่ยถูกปิดด้วยกระดาษ พร้อมกับมีอุปกรณ์ต่างๆ สายไฟ ท่อแอร์ เป็นชั้นที่ยังสร้างไม่เสร็จ คุณเลิฟก็เริ่มใจไม่ดีครับ เลยรีบกดปิดลิฟต์ทันที แต่เหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ ลิฟต์ตัวนั้นไม่ยอมปิดครับ ประตูลิฟต์เนี่ยเปิดค้างไว้อย่างนั้น สิ่งเดียวที่คุณเลิฟพอจะทำได้ตอนนั้นก็คือ ใช้โทรศัพท์ฉุกเฉินในลิฟต์โทรออกไปหาลุงรปภแต่ก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมาเลยครับ ณ นาทีนั้นเนี่ยคุณเลิฟก็ได้รู้ทันทีแล้วครับว่าตัวเองเนี่ยค้างอยู่ที่ชั้น 15 ที่มองออกไปแล้วมันช่างน่าขนลุกมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยคุณเลิฟได้พยายามเดินออกไปหนึ่งก้าวครับ และชะโงกดูซ้ายดูขวาเผื่อจะเจอบันไดหนีไฟบ้าง เพราะยังไงเนี่ยไม่ยอมติดอยู่ในลิฟต์นี้แน่นอน ในขณะที่ประตูลิฟต์เปิดอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วรอคนมาช่วยเนี่ย คุณเลิฟเริ่มก้าวออกไปก้าวที่2ครับ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงท่อเหล็กตกลงกระทบลงกับพื้นพร้อมกับกลิ่นไหม้ของเนื้อ มันเป็นกลิ่นไหม้เหม็นๆที่ไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อนคุณเลิฟเนี่ยตกใจสุดขีดครับแต่เสียงที่ตามมานั้นเนี่ยน่าขนลุกยิ่งกว่านั่นคือเสียงเดินของใครบางคนนะครับเดินอยู่บนชั้นนั้นพร้อมกับชนข้าวชนของแล้วค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ลิฟต์เรื่อยๆคุณเลิฟก็ตะโกนถามไว้ว่าใครช่างเหรอ แน่นอนครับว่าคุณเลิฟไม่ได้คำตอบใดๆตอบกลับมาจากที่แห่งนั้น เสียงเดินนั้นเนี่ยเริ่มถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงปริศนา รีบวิ่งตรงเข้ามาที่ลิฟต์ของคุณเลิฟแทน คุณเลิฟรีบถอยเข้าลิฟต์ครับและกดปุ่มอื่นรัวๆกดแบบไม่รู้อะไรเลยว่าปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรแต่แค่ขอภาวนาให้ประตูลิฟต์มันปิดให้ได้จะค้างอยู่ชั้นนี้ก็ได้แต่ขอให้ประตูลิฟต์มันปิดก่อนทันใดนั้นเองประตูลิฟต์ก็ปิดครับ และลงต่อไปที่ชั้น14 13 12ไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้นะก็พยายามภาวนาว่าอย่าจอดชั้นไหนอีกเลยไม่เอาแล้วกลัวแล้วจนลิฟต์เนี่ยลงไปถึงชั้นหนึ่งพอประตูลิฟต์เปิดออกพวกพี่ๆเขาก็ยืนรอกันอยู่หน้าประตูลิฟต์ครับคุณเลิฟก็เดินออกมาจากตัวลิฟต์แบบหน้าซีดเลยทุกคนก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเจออะไรมาแน่นอนมึงค้างอยู่ในลิฟต์เป็น10นาทีเลยนะที่ชั้น15พี่คนหนึ่งพูดขึ้นมาครับจะเรียกลิฟต์ตัวอื่นขึ้นไปชั้น15ก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีลิฟต์จอดอยู่ที่ชั้นนี้อยู่แล้วเลยต้องให้ลุงรปภเนี่ยมาช่วยแล้วจู่ๆลิฟต์ก็ลงมาเองคุณเลิฟเลยเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้ฟังตรงนั้นเลยครับพร้อมกับพี่ๆแล้วก็ลุงยามพอเล่าจบเนี่ยลุงยามก็ได้เล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้ฟังและห้ามทุกคนไปบอกกับใครเด็ดขาดในช่วงที่ตึกยังสร้างไม่เสร็จนะครับเคยมีช่างคนหนึ่งครับขึ้นไปเชื่อมช่องแอร์แล้วเกิดไปทำอีท่าไหนไม่รู้ช่องแอร์นั้นเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วช่างคนนั้นก็โดนไฟคลอกตายตรงนั้นเลยชั้นนั้นเลยเพราะไม่มีใครอยู่ในชั้นนั้นเลยสักคนครับที่ช่วยเขาได้แต่ว่าลุงเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าชั้นไหนและบริษัทก็ปิดข่าวนี้ไว้พอได้ฟังเรื่องที่ลุงยามเล่าครับคุณเลิฟเลยประติดประต่อเรื่องราวขึ้นมาได้ว่าเสียงการเดินชนของแล้วก็กลิ่นไม่ไหม้ที่เขาได้กลิ่นนะมันเหมือนกับมีอะไรตายอยู่บนชั้นนั้นเลยมันแทบจะเป็นเรื่องราวเดียวกันกับที่ลุงยามเขาเล่าเลยอะเหมือนเขากำลังพยายามหาทางออกครับแล้วก็รีบหาคนมาช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครช่วยเขาได้เลยก็เลยตายอยู่ที่ชั้นนั้นจนถึงตอนนี้ครับคุณเลิฟก็เป็นพนักงานบริษัทแบบเต็มตัวแล้วนะแต่ก็ยังมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่ตึกนั้นนะครับเขาก็ยังบอกว่าลิฟต์ตัวที่6ในสุดก็ยังมีปัญหาอยู่ดีทั้งๆที่ตึกก็สร้างเสร็จหมดแล้วครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณเลิฟครับเกี่ยวกับลิฟต์ค้างที่ชั้น15ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวขนลุกเนี่ยอยากจะแชร์ให้ผมเรียบเรียงแล้วก็เล่าเนี่ยก็ส่งมาได้ที่เมล sumphawesin@gmail.com นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเมลไว้ที่ description ของคลิปนี้นะสำหรับผมเนสสัมภเวศิลป์แล้วก็หลอนจับจิตพร้อมกับทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ